สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่อง Arsaidong Channel สำหรับในรอบนี้เราก็จะมาพยากรณ์ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หรือผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน ก็ขอให้ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังเป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิต รับรองว่าท่านจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งใจมากขึ้น และตัวท่านเองก็มีความคิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา และในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะอยากเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อพักผ่อนหย่อนใจหรือได้พบปะเพื่อนฝูงทั้งเก่าและใหม่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับท่านในช่วงนี้เรียกว่าตัวท่านเองจะดูเนื้อหอมเป็นพิเศษ หากท่านใดได้เดินทางเข้าสังคมพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา บางทีอาจจะมีช่องทางหรือไอเดียใหม่ๆทำให้เกิดรายได้นำมาต่อยอดทางธุรกิจของท่านได้ และการที่มีดาวพระมฤตยูโคจรอยู่ในภพสุภะ สุภะคือภพที่เกี่ยวข้องกับความรุ่งเรือง ความก้าวหน้า เป้าหมายของชีวิต ความเป็นอยู่ของท่าน ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้มีเกณฑ์เดินทางไกลไปยังต่างประเทศ หรือไปศึกษาไปเรียนรู้เพิ่มเติม ยังที่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยและดาวพระมฤตยูนี้เองอาจจะนำพาให้ชาวลัคนาราศีสิงห์มาถึงจุดเปลี่ยน หากเป็นเรื่องที่ดี พอเปลี่ยนแล้วชีวิตของท่านจะพลิกผัน ทำให้ชีวิตของท่านมีความเจริญก้าวหน้า หรือไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมก็อาจจะเป็นไปได้ และการที่มีดาวพระราหูโคจรอยู่ในภพสุภะแบบนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างค่อนข้างดี ทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพระพุธ และดาวพระพุธดวงนี้ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสำเร็จโชคลาภของท่านด้วย ได้โคจรอยู่ในภพปุตตะคือภพที่เกี่ยวข้องกับสิ่งใหม่ๆ ความบันเทิง ความอ่อนวัยเด็ก หรือการเสี่ยงดวงด้วย และดาวการเงินของท่านนี้โคจรได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลัง ทำให้รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้ ก็ยังคงจะได้อยู่โดยเฉพาะท่านใดที่หารายได้จากการเดินทางการเป็นตัวแทนนายหน้านำเข้าส่งออกธุรกิจต่างชาติ หรือทำงานกับบริษัทต่างชาติ การว่าจ้างรับงานคนอื่นมาทำหรือเพื่อนหรือสังคมของท่านหรือผู้ใหญ่แนะนำช่องทางการหารายได้มาให้กับท่านด้วย หรืออาจจะเป็นงานที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่ท่านต้องนำงานชิ้นนั้นกลับมารับผิดชอบ ก็จะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามาในช่วงนี้ด้วย ส่วนท่านใดที่ทำอาชีพการค้าการขายพ่อค้าแม่ค้าในช่วงนี้ ท่านควรปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแพ็กเกจรูปแบบผลิตภัณฑ์ของท่านให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้เป็นการกระตุ้นยอดขายของท่านให้กลับมาดี และในช่วงนี้ตัวท่านเองก็จะมีความโดดเด่น มีเสน่ห์ประกอบกับดาวพระศุกร์โคจรร่วมกับดาวพระพุธเป็นดาวคู่เจรจาวาจาเป็นทรัพย์ด้วย และดาวพระพุธ ดาวพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำ มาเสริมกำลังการเงินของท่าน ให้มีความมั่นคงหรือ มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และยังโคจรร่วมกับดาวพระอาทิตย์คือดาวประจำตัวของท่าน ทำให้ช่วงนี้ท่านใดที่ใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ในการหารายได้ ในการทำงานของท่าน ท่านอาจจะต้องมีการไลฟ์สด ออกสื่อโซเชียลบ้าง หรือมีการพูดคุยเจรจากับลูกค้าก็จะทำให้ท่านมีรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้นหรือมีการจัดโปรโมชั่นรับรองว่าท่านจะสามารถปิดการขายได้อย่างแน่นอน หรือจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนท่านเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ทางด้านลูกค้าที่เข้ามาในช่วงนี้ถือว่าเป็นลูกค้าที่ดีด้วย ทุกสาขาอาชีพเป็นลูกค้าที่ดีมีเงินแต่อาจจะเรื่องเยอะ หรืออาจจะเรื่องมากสักหน่อยเช่นตกลงกันกว่าจะตัดสินใจซื้อสินค้าอาจจะใช้เวลานานแต่ก็ขอให้ท่านบริการลูกค้าให้ดีๆรับรองว่าลูกค้าก็จะอุดหนุนท่านอย่างแน่นอนส่วนทางด้านรายจ่ายในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับตัวท่านเองท่านอาจ อยากนำเงินไปใช้จ่ายเพื่อความสุขความสำราญของตัวเองหรือบางท่านอาจจะนำเงินไปลงทุนหรือทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเพื่อต่อยอดแต่ต้องบอกเลยว่าเรื่องของการเงินติดต่อพูดคุยเจรจาหรือลงทุนท่านควรทำก่อนวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเพราะหลังจากนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์จะโคจรวิกลคติคือเดินถอยหลังทำให้การเงินการลงทุนล่าช้าเพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องหมุนเงินหลังจากวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมท่านควรมีเงินสำรองไว้ด้วยท่านต้องมีการวางแผนรับรองว่าตัวท่านเองจะสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนสำหรับบางท่านอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบริวารหรืออาจจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของที่ทำงานหรือใช้ไปกับงาน ก็อาจจะเป็นไปได้ ทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ดาวการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพระศุกร์โคจรร่วมกับดาวพระพุธคือดาวการเงินของท่านและดาวพระศุกร์ดวงนี้คือดาวการงานของท่านได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยมหาจักรคือความยิ่งใหญ่และยังโคจรร่วมกับดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์ด้วยโดยการที่ดาวทั้งสามดวงนี้โคจรร่วมกันแบบนี้ทำให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้ท่านต้องลงมือลงแรงทำเพราะดาวการงานที่ได้ตำแหน่งมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงสุดท้ายแล้วหากท่านลงมือทำลุยและตั้งใจท่านก็จะมีความก้าวหน้าและความสำเร็จตามที่ท่านอยากได้แน่นอนและการที่มีดาวพระอังคารโคจรอยู่ในภพการงานของท่านและดาวพระอังคารดวงนี้โคจรได้ตำแหน่งประคืออ่อนกำลังและโคจรถอยหลังด้วยทำให้บางท่านอาจจะเจอผู้ใหญ่มอบหมายงานที่ไม่ใช่งานของท่านมาให้ท่านต้องรับผิดชอบด้วยและการที่ดาวพระอังคารเป็นราชาโชคหากท่านทำในสิ่งที่ผู้ใหญ่มอบหมายให้ได้สำเร็จท่านอาจจะได้รับโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่อย่างแน่นอนทางด้านความรักคนโสดท่านจะมีเสน่ห์ค่อนข้างมากท่านมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับรักครั้งใหม่อาจจะเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าท่านหรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในแวดวงสังคมของท่าน หรืออาจจะมีการแนะนำมาจากเพื่อนฝูงของท่านหรือเคยติดต่อกันไว้แล้วอยู่ดีๆก็กลับมาคบกันก็ขอให้ท่านดูให้ดีๆให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนว่าเขาโสดจริงหรือไม่หรือตัวท่านเองโสดจริงหรือเปล่าสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วท่านและคู่ครองของท่านก็จะส่งเสริมซึ่งกันและกันค่อนข้างดีสำหรับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการมีความสุขตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ